กับข้าวลูกกับข้าวสามีก็ต้องออกพร้อมกันนะคะทุกคน ไม่งั้นทะเลาะกัน ไก่เขาจะต้องไปกินกับบาร์บีคิวซอสนะคะทุกคน ก็ทำให้เขาแค่นี้เนาะ ลูกกับพ่อจะต้องออกพร้อมกันกับข้าว เราจะต้องเหมือนกัน ถ้าไม่งั้นมีหยุมกัน กับข้าวแม่ก็ต่างหากนะ แม่ทำกับข้าวต่างหากกับข้าวไทย แต่จะให้ดูว่าแม่ทำกับข้าวอะไรกินกับข้าวอะไร สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอวันนี้แม่จะทำแกงกะทิขนุน ตัวนี้นะ แล้วใส่กระดูกหมูอ่อนที่ต้มไว้นะคะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันเลย อันดับแรกแม่ก็จะผัดพริกแกงก่อนนะ ให้หอมๆ หลังจากนั้นก็จะใส่กระดูกหมูที่ต้มไว้ จะนำกระดูกหมูลงไปผัดก่อนนะทุกคน เพราะว่ากระดูกหมูเนี่ยยังค่อนข้างที่จะเป็นน้ำแข็งนิดหน่อยเนาะ ผัดกระดูกหมูไปก่อน ยังมีข่าอยู่เลยนะคะ ต้มกระดูกหมูนี้ใส่ข่าลงไปด้วย แล้วก็ใส่ใบมะกรูดลงไปด้วย เพื่อให้เขาหอมไม่เหม็นคาว โอเค หลังจากนั้นก็จะเติมน้ำผัดให้พริกแกงหอมนะทุกคน แล้วก็นำกระดูกหมูลงไปผัด ให้เขาละลายน้ำแข็งสักหน่อย จะใส่ไอ้กะทิก่อน จะผัดกะทิก่อนให้มันเป็นมัน หรือว่าจะผัดพริกแกงก่อน ก็แล้วแต่นะคะทุกคน ได้หมด ตอนนี้แม่เลือกที่จะผัดพริกแกงก่อน แล้วก็นำกระดูกหมูลงไป เนี่ยค่ะ เดี๋ยวให้เขาละลายสักหน่อย เดี๋ยวจะเติมน้ำกะทิลงไป แล้วก็ปรุงรส แล้วก็ใส่ขนุนลงไป ขนุนเนี้ยเป็นขนุนที่แช่เกลือมานะคะ ของอร่อยดีเนาะ เขาจะสดใหม่อยู่เสมอ เรื่องของเรื่องคือ ลูกอะอยากกิน ลูกไม่รู้ว่ามันคืออะไร ลูกก็อยากกินก็เลยเปิดให้นางลอง พอนางลองแล้วนางรู้ว่าคืออะไร นางก็ไม่เอา กะทิของเราเป็นกะทิกล่อง กะทิกล่องเนี้ยใช้ได้ประมาณห้าเมนูถึงหกเมนู หลังจากที่เขาเดือดนะทุกคนก็ปรุงรสชาติ ปรุงรสชาตินี้เพื่อให้รสชาติเนี้ยเข้าไปในหมู นะ พอเดือดเนาะเราก็จะนำ ขนุนในกระป๋องเนี่ยละจ้าลงไปใส่ เราจะยังไม่ใส่เกลือหรือน้ำปลา เพราะว่าพริกแกงของเราอ่ะ มันเค็มอยู่แล้ว แล้วก็ขนุนเนี่ยมันดองเกลือมา มันก็จะมีความเค็ม แล้วกระดูกหมูที่เราต้มเนี่ย เราใส่เกลือลงไปนิดนึง ปล่อยให้เขาเดือดขึ้นมาก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะ ใส่กะทิลงไป กะทินี้ก็จะเป็นกะทิ แบบนี้เลยนะคะ แบบแป้งเนาะ เราก็จะใส่กะทิลงไปประมาณ สี่ถึงห้า ช้อนนะคะ เพื่อความข้น นะ ก็ลองใส่ดูนะคะ ถ้าใครใช้กะทิผงเนาะ ก็ลองใส่ไปสัก สามช้อนก่อนนะคะ ถ้ามันยังไม่ข้นไม่อะไรพอก็ใส่ลงไป สี่ถึงห้า ช้อนนะ ต้มให้ขนุนเขาเดือดสักหน่อยนะทุกคน มาทำกับข้าวให้ดูเนาะ สไตล์ของแม่ๆนะคะ ที่อยู่ต่างแดนของเราเองนะ ที่อยู่ต่างแดนนะ ทำให้ดู นี่ก็เป็นพริกที่เราจะใส่ลงไป แต่ว่าเราจะหั่นเรียวๆสวยๆลงไปเนาะ เพื่อให้ดูสวยงามและน่ากิน หลังจากที่เขาเดือดเนาะ เราก็จะผสมกะทิ ใส่ถ้วยต่างหาก หรือว่าเราจะใส่ลงไปในนี้เลยก็ได้ แต่ว่ามันจะเกาะกันเป็นก้อนๆ ทางที่ดีก็ผสมกะทิต่างหาก ใส่กับน้ำร้อนนิดหน่อย กะทิห้าช้อนโต๊ะนะคะ ช้อนนี่เลย นะ เทลงไป น้ำก็จะข้นขึ้นมา แล้วก็จะลดไฟลง อู้ ลดไฟลงปานกลางนะคะทุกคน แล้วก็รอให้กะทิเขาเดือด ได้กินข้าวแล้วอารมณ์ดีนะ สาวน้อย หลังจากนั้นพริกของเรา เราจะใช้กรรไกรตัดเอาเลย ถ้าใครอยากให้หอมใส่ใบมะกรูดลงไปเด้อ ใส่ใบมะกรูดลงไปอีกก็ได้ เพื่อให้เขาหอม ข่ามีอยู่แล้วในนี้ มากับซี่โครงหมู ใบมะกรูด โอเค แกงนี้ปรุงรสชาติได้แล้วนะคะ แกงนี้นะคะ แกงขนุนเนาะ แกงกะทิขนุนซี่โครงหมูอ่อน จะรสชาติออก มันๆ เพราะว่ามันเป็นกะทินะ แล้วก็หวานนิดๆ ปลาแรมปลาแรมเค็มนะคะทุกคน แล้วแต่คนปรุงรสชาติเนาะ แต่ แกงนี้จะออกมันนะคะ มันกะทิ หวาน หน่อยๆ บางคนชอบหวาน บางคนชอบเค็มเนาะ บางคนชอบรสชาติไม่เหมือนกันนะทุกคน แกงนี้สามารถเปลี่ยนแปลงได้เนาะ ถ้าเราใส่น้ำปลาร้าลงไป จะเป็นปลาร้าขนุนนะ <laughs> แต่ถ้าว่า เรา ไม่ใส่น้ำปลาร้า มันก็จะเป็นแกงกะทิขนุนกระดูกหมูอ่อน ถ้าเป็นปลาร้าขนุนนะคะ ไม่แนะนำให้ใส่ พวกหมูพวกอะไรเนาะ ใส่ปลาจะดีกว่า เนี่ยค่ะ ได้แล้วนะทุกคน เราอยากให้น้ำมันยุบลงไปกว่านี้หน่อย ถ้าน้ำมันยุบลงไป มันจะเข้มข้น เหมือนแบบว่า เราแกง อะไรก็แล้วแต่ แล้วไปกินพรุ่งนี้อุ่นแล้วกินพรุ่งนี้มันจะเข้มข้นมันจะอร่อยใช่ไหมเพราะน้ำซุปมันยุบ เหมือนกันนะคะ เราอยากให้น้ำซุปมันยุบลงไป มันจะได้เข้มข้น นี่ก็ได้แล้วนะ ทุกคน กินได้แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาตักเสิร์ฟใส่ถ้วยกันเลยเนาะ อร่อยมากๆค่ะทุกคน ลองทำกันดูเนาะ ชีวิตในต่างแดน สูตรเยอะแยะค่ะทุกคน ใน Google ใน YouTube ทำแชร์กันเยอะแยะเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคน เป็นไงบ้าง หน้าตา พอไปวัดไปวาได้ไหมคะทุกคน ขอบคุณทุกเม็ดทุกไลค์ทุกการติดตามนะคะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะทุกคน มามามา เข้าครัวคุยไปด้วยนะคะ ชวนคุยไปด้วยเนาะ มากินด้วยกันจ้า มากินข้าวด้วยกัน ข้าวสวยร้อนๆ